สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยค่ะ พามาดู คือแค่กล่องก็สวยมากแหละ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Stallone นะคะ มีลายเซ็น มีลายเซ็นลิขสิทธิ์ของเขาด้วยนะคะ นี่มาแกะไปพร้อมๆกันเลย โอ้โห แค่กล่องก็กินขาดละ สวยมากเลยค่ะ เป็นกล่องสองชั้น เฮ้ย สวยอะไรอย่างนี้ สวยมากจริงๆนะคะ คือแบบกล่องทำมาดีมากเลย อื้อหือ ดูกล่องนะคะ เก็บทุกรายละเอียด อื้อหือ มีใบเซอร์ให้พร้อม สวยจริงๆค่ะ บอกเลย ดูซอง อันนี้เป็นสาย เหมือนสายร้อย เดี๋ยวมาแกะดู ซอง ดูซองก่อนนะคะ ซองเป็นซองหนังนะคะ หนามากเลยค่ะ เป็นซองหนังที่หนามากเลย ปั๊มคำว่า แรมโบ้ ใส่ตรงนี้เลย อ๋อ ตรง ตรงนี้น่าจะเป็นที่เกี่ยวสายตัวเนี้ยค่ะ ดูมีดไปพร้อมๆกันนะคะ คือดูด้ามสิคะ มันสวยจริงๆอะค่ะ สวยมากจริงๆนะคะ จะบอกให้ รายละเอียดดีเทลนี่ โอ้ย thickness นี่ ไม่รู้จะบรรยายยังไงกับความสวยดูที่ล็อกนิ้วเขา เขาเก็บรายละเอียดดีมากเลย ตัวล็อกนิ้วไว้ น้ำหนักเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ แต่อันนี้เป็นแรง เขาเรียกว่าอะไร เป็นผู้หญิงถือก็จะแบบดูหนักๆหน่อย แต่ แต่ถ้าผู้ชายนี่ก็คงจะพอดีกับกำลังของเขาอะนะคะ สวยมากเลยค่ะ บอกเลยว่าอันนี้เป็น เราเพิ่งได้จับครั้งแรกเหมือนกัน อยากให้เห็นกันจริงๆ สวยมาก สวยมาก รายละเอียด โอ้ย สวย สวยตาแตกไม่แหกตานะคะ ใครสนใจอยากได้เป็นเจ้าของเนี่ย ทักมาหาเราได้เลยนะคะ สวยมากค่ะโอเค ขอบคุณมากนะคะ